สวัสดีครับวันนี้พบกับ เอส แอล เอส Gaming นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Castle Clash นะครับ ไอ ดี สอง ของผมนะ โอเค <coughs> ไอ ดี นี้นี่ก็ส่วนใหญ่จะมาเปิดพวกจ้างฮีโร่ให้ดูกันนะครับ เนี่ยมีเพชรอยู่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ หาเองครับเพชรนี้ หาเองล้วนๆครับ วันนี้เรามาทำอะไรงั้นล่ะครับ เราจะมารีวิวฮีโร่เลเวล ยี่สิบ ก่อนนะครับ นี่คือ Phantom King ครับผม สกิลของ Phantom King เนี่ยครับ นับว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ นี่ สร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบสุ่มนะครับ ไปยังศัตรูในสนามรบ ลดค่าพลังงานถึง สิบห้า โอเค แล้วก็ฮีโร่ที่มี รีวิอะไรอะไรก็ไม่รู้นะ เลเวล ห้า เนี่ย ติดตัวมาเนี่ย จะกู้คืนพลังงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สกิลของนี้ครับ มีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ จะลบล้างความเสียหายทั้งหมด เมื่อถูกโจมตี ก็มี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมใช้ Blast Cannon นะครับ สร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้า อาคารของศัตรู ทุกๆ หก วินาที ผมว่าเนี่ย ตัวนี้เนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีเลยนะครับ นี่ เรามาเริ่มรีวิวกันเลยครับผม แรกๆนี้เราจะไปกันส่งไปตัวเดียวก่อนนะ ด่านง่ายๆเลยด่านนี้ ผ่านอยู่แล้วครับผม Phantom King นี่ครับ มาแล้วครับ เรามาดูสกิลมัน ตีแบบสุ่มครับผม ถ้าสังเกตต้องดูมุม มุมสูงนะครับ นี่ เห็นไหม ตีแบบสุ่มเมื่อกี้ โอเคครับ ผมว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ย เหมาะกับพวกสนามรบ arena dungeon อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ มันเหมาะจริงๆครับ ดูได้เลยครับ ตีก็แรงครับ นี่ครับ ตีมา เจอ ดูนะครับ เต็ม สุ่มครับ มันต้องตีอาคาร คือ skill การ heal ของ ตัวนี้เนี่ยอาจจะ heal ไม่ค่อยเยอะ หรืออาจจะไม่มี คิดซะว่าไม่มี heal เลยก็ได้นะครับ skill มันไม่มี heal นะ ตัวที่ผมเปิดได้เนี่ย นี่ครับ เราลองลุยไปกับผองเพื่อน ดูบ้าง ด่านนี้เลย ทหารก็บุกไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปทีละสามตัว สังเกตที่ Phantom King นะครับเป็นหลัก ก็จะตี damage แรงอยู่นะครับ จะเป็นสีม่วงๆ เมื่อกี้ไหมตีแบบสุ่มมาโดนตรงนี้ครับผม นี่ครับ สุ่มมาโดน นี่ นับว่า combo ความคิดของผมนะ ผมว่า combo กับพวกที่ mage แรงๆ แล้วก็ mage วงกว้างได้ดีเลยทีเดียวละครับ mage กำลังดีนะพวกนี้ mage วงกว้างอะ เอาละครับ Phantom King นะโดยสรุป ก็จะ เหมาะ แก่การ ทำลายพวกป้อม หอธนูอะไรแบบนี้ มากนะ เพราะว่า mage มันแรง ก็ส่งไปทำลายป้อมก่อนเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์วิดีโอของผมไปด้วยนะครับ เราจะมารีวิวให้ดูกันในอีกหลายวิดีโอนะครับผม เราจะรีวิวฮีโร่กันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ